ปีใหม่กินเหล้ากินเบียร์เนาะ อันนี้พากันลงบึงลงหนองหาปลาซิวกินเฉยทางนี้ แบบธรรมชาติงามอีหลี หัวหน้าใหญ่เพิ่นพามา โอ้ย สุดยอดเลย หากินตามบึงตามหนองไปซั่นแหละ จั่งใด หมานอยู่บ่ เหมือนเดิมเนาะ
แก่ปลาซิวไปก้อยกิน